สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ในเทอมที่สองนี้เรายังคงอยู่ในหัวข้อของ Canva อยู่นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆเข้าไปที่ Canva นะคะ พอเด็กๆเข้าไปที่ Canva แล้วในสัปดาห์นี้นะคะมิสจะให้เด็กๆทำที่คั่นหนังสือไปที่หัวข้อช่องคำว่าค้นหานะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าที่คั่นหนังสือนะคะ ก็จะมีที่คั่นหนังสือมากมายเลยนะคะ เด็กๆเลือกดูนะคะ ว่าเด็กๆชอบที่คั่นหนังสือแบบไหนนะคะ เลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะคะณที่นี้มิสจะเลือกอันนี้นะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ พอเอานิ้วแตะเข้าไปแล้ว เงื่อนไขการให้คะแนนนะคะ ข้อความต้องเป็นข้อความที่นักเรียนแต่งขึ้นเอง เขียนขึ้นเอง เราจะไม่ใช้ข้อความที่ทาง Canva เอามาให้นะคะ เราตกแต่งเราต้องพิมพ์ของเราเองนะคะ ฉันรักการอ่านการอ่านคือการใช้คือการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมอีกก็ได้นะคะ เปลี่ยนจากฉันเป็นชื่อเราเลยนะคะ ใช้ข้อความของเขาก็ได้แต่ต้องมีการปรับหน่อยนึงนะคะ สมมุติว่าชื่อนะคะ ชื่อเอิญเราก็พิมพ์คำว่าเอิญเลยค่ะ เอิญรักการอ่าน ถ้าตัวหนังสือมันใหญ่เกินไป เราก็จัดนะคะ เราก็จัดไปที่ลดขนาดนะคะ ไปที่ลดขนาดของตัวอักษรนะคะ ไปที่ลดขนาดของตัวอักษรเราก็ย่อเอิญรักการอ่านนะคะ ถ้าเด็กเด็กชื่อว่าเอิญถ้านักเรียนคนนั้นชื่อเอิญก็ให้พิมพ์ชื่อเอิญลงไปเลย เอิญรักการอ่าน การอ่านคือการใช้ชีวิต พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เพิ่มรูปภาพนะคะ ให้เพิ่มรูปภาพเด็กๆจะเอารูปภาพอะไรมาใส่ก็ได้ ตามความเหมาะสมณที่นี้นะคะ มีจะเอาเป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปนี้อ่าเป็นรูปเหมือนกับเปลวเทียนนะคะ ใส่นะคะ การอ่านนะคะ เป็นการให้ชีวิตนะคะ ถ้าอยากตกแต่งเพิ่มเติมก็ตกแต่งได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทำอย่างไร เสร็จแล้วเด็กๆก็ทำการ บันทึกภาพนะคะ บันทึกภาพนะคะ บันทึกภาพมาเลยนะคะ เสร็จแล้วพอบันทึกภาพเสร็จก็ทำการเซฟ เซฟแล้วส่งมาที่ Google Form ที่มีให้นะคะ ส่งงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ เด็กๆ งานจะได้ไม่ค้างค้างนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ว่าเราจะทำชิ้นงานอะไรต่อไป สำหรับสัปดาห์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ